สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อ้อย Siwaporn เด้อค่ะ มื้อนี้พามาทำบุญใส่บาตรค่ะ พระ 1,100 รูปค่ะ พระสงฆ์ 1,100 รูปค่ะ เพิ่นจะสร้างกุฏิให้หลวงปู่ค่ะ และทำบุญใส่บาตรอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มาทำบุญใส่บาตรนำกันค่ะ ขอให้บุญกุศลนี้แผ่ไปหาพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ บ่ว่าไทยหรือต่างประเทศค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาแวะมาชมช่องแม่อ้อย Siwaporn เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้อย Siwaporn เด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ